สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการกำกับตนเองและการจัดการเวลาสำหรับการสอบปลายภาคนะคะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่สามารถบรรลุผลได้สำหรับการสอบปลายภาคที่กำลังจะมาถึงนี้ ด้วยเทคนิค SMART Goal เริ่มด้วยอันแรกนะคะ S Specific ตั้งเป้าหมายเพื่อให้ได้คะแนนดีในปลายภาคโดยมุ่งหวังให้ได้คะแนนมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกวิชา ต่อมา M Measurable ต้องการได้คะแนนเฉลี่ยอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกวิชา A Achievable ทบทวนเนื้อหาและฝึกทำข้อสอบ R Relevant ได้คะแนน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะช่วยให้ฉันสอบผ่านได้เกรดที่ดี และเตรียมพร้อมสำหรับเป้าหมายสำหรับการศึกษาในอนาคต T Time Bound บรรลุเป้าหมายนี้ภายในสิ้นเทอมปลายภาค สอง จากเป้าหมายที่ตั้งไว้ ให้วางแผนการดำเนินงานโดยระบุสิ่งที่ต้องทำพร้อมกับกำหนดระยะเวลาที่ต้องทำในแต่ละขั้นตอนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ สัปดาห์แรกนะคะ สิ่งที่ต้องทำวิเคราะห์เนื้อหา วางแผนการอ่าน เป้าหมายก็คือเข้าใจขอบเขตข้อสอบ สัปดาห์ที่สองและสามนะคะ อ่านหนังสือและสรุปเนื้อหา เป้าหมายก็คือ ควบคุมเนื้อหาสำคัญค่ะ สัปดาห์ที่สามและสี่ ทำแบบฝึกหัดและติวกับเพื่อน เป็นการฝึกทักษะในการทำข้อสอบค่ะ ห้า ทบทวนทุกบทเพื่อเชื่อมความรู้ทั้งหมดนะคะ หก จำลองข้อสอบและพักผ่อนค่ะ เพื่อเตรียมตัวก่อนสอบนะคะ สาม ใช้เทคนิคต่างๆในการกำหนดตัวเอง ว่าจัดการเวลาที่เหมาะสมกับงานในแต่ละขั้นตอน รวมถึงการใช้เครื่องมือช่วยการจัดการเวลา ในการจัดการเวลาและติดตามงานให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ค่ะ ก็มีแอปพลิเคชัน สอง แอปนะคะ ที่หนูสนใจก็เลือกมาเป็นแอปพวกนี้เลยค่ะ แอปที่หนูเลือกใช้นะคะ ก็คือแอป Focus Travel นะคะ เป็นตัวช่วยอ่านหนังสือที่ทำให้เราโฟกัสกับการอ่านหนังสือมากขึ้น โดยการที่ใช้ตัวละครมาปีนเขา เพื่อให้เราเก็บแต้มไปเรื่อยๆ ช่วยการแก้ปัญหาการหลุดโฟกัสได้อย่างตรงจุด เป็นการใช้หลักจิตวิทยาช่วยให้เราทำงาน แล้วก็จดจ่อกับอะไรได้นานขึ้น แล้วก็มีฟีเจอร์ในแอปที่มีลูกเล่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วยให้เราอยากอ่านหนังสือมากขึ้น ต่อมานะคะแอป วาย พี ที เป็นแอปที่ดีมากๆเลยค่ะ มีโหมดโฟกัส ที่มีตารางโชว์ว่าเราอ่านเป็นเวลานานเท่าไหร่สรุปแต่ละวัน และที่สำคัญเราสามารถสร้างกลุ่มแล้วอ่านกับเพื่อนได้ค่ะ ถ้าเพื่อนเริ่มอ่านเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มอ่านถึงอยู่ตรงไหนอ่านถึงเท่าไหร่แล้ว ถ้าเพื่อนอ่านไปเยอะแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกผิดค่ะ ก็เราหลังจากเราก็จะเข้ามาอ่านหนังสือค่ะ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ